ติวผ่านกับอาจารย์ฉัตรค่ะวันนี้เราจะมาติวผ่านให้คุณฟังอีกหนึ่งข้อแต่ว่าเกี่ยวกับเรื่องหลักการของประกันอัคคีภัยนั่นเองวันนี้ดูเหมือนจะยากดูเหมือนจะง่ายแต่ถ้าคุณเข้าใจคุณจะตอบมันได้อย่างง่ายดายนะคะมาเรามาถามกันเลยค่ะถามว่าหน้าที่ของผู้เอาประกันภัยในการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนจากกรมธรรม์ประกันภัยอัคคีภัยจะต้องกระทำภายในกี่วันนับตั้งแต่วันเกิดความเสียหายก็สิบห้าวันน้อยเกินไปไม่ได้ค่ะขอสามสิบวันเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะข้อสี่สิบห้าวันไม่มีค่ะงอหกสิบวันไม่ใช่เกิดความเสียหายแล้วรอหกสิบวันไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องนับตั้งแต่วันเกิดความเสียหายนั่นก็คือสามสิบวันนั่นเองเห็นไหมคะคุณจำเป็นบางอย่างจำเป็นต้องรู้แต่บางอย่างจำเป็นต้องจำในข้อนี้จำเป็นต้องจำนะคะคุณตอบได้ไหมหากคุณตอบไม่ได้ลองกลับไปอ่านทบทวนอีกสักรอบสิเพื่อคุณจะได้เข้าใจเวลาคุณเจอคำถามคุณจะได้ตอบมันได้อย่างง่ายดายครั้งนี้ขอให้คุณสอบผ่านแต่หากสอบไม่ผ่านค่อยทักฉันมาเดี๋ยวจะบอกให้ค่ะว่าทริคเล็กๆอย่างไรที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จในการสอบนายหน้าประกันนั่นเองโชคดีค่ะ